สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้ บอร์ด ของ hitachi นะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ว่าเป็น ตัวรุ่นเก่านะครับ บอร์ดนี้เป็นของลูกค้านำมาซ่อมนะครับ ก็ ลูกค้าเปลี่ยนคริสตัลมาแล้วนะครับคริสตัลตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวคริสตัลตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัว 4 เมกนะครับ ตัวหน้าเป็น 8 เมกนะครับ ก็ ลงประเด็น นะครับไปหน่อยนะครับ อาการเครื่องตัวเนี้ยนะครับ บอร์ดตัวเนี้ย มัน อาการคือเสียบปลั๊กได้ยินเสียงติ๊ดๆนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว ที่มี ที่เสียประจำที่เป็นรุ่นใหม่ที่เสียประจำครับ คือมันจะ ต้องเปิดเครื่องก่อน กดเปิดเครื่องมันจะดังยินเสียงติ๊ดๆนะครับ ไอตัวนั้นติ๊ดๆตัวนั้นอ่ะก็คือคริสตัลบอร์ดหน้านะครับ มีปัญหาแล้วว่าสายไฟ ตัวนี้นะครับ มีปัญหา ทีนี้คริสตัลตัวหลังเนี่ย เวลากดเปิดเครื่องอ่ะมันจะได้ยินเสียงพวกรีเลย์ต่อ แต่ว่ามันก็จะเงียบเงียบไปเลยนะครับ ก็คือจะไม่ติดไม่อะไรเลยอันตัวนั้นเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคริสตัลตัวหลัง ถ้าเป็นบอร์ดตัวใหม่ก็จะเป็นตัว 10 เมกนะครับ บอร์ดตัวหน้า 8 เมกเหมือนเดิม ตัวนี้บอร์ดตัวหลัง 4 เมกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลงประเด็นไปหน่อยนะครับ ก็เลยนู่น พาไปเต็มเลยนะครับ ตัวนี้อาการมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า กดเปิดเครื่องเหมือนเรากดปุ่มเปิดเครื่องค้าง แล้ว เสียบปลั๊กมันก็จะเหมือนกดเปิดติดนะครับ โดยปกติถ้าเป็นเครื่อง รุ่นอื่นทั่วไป มันก็จะติดได้นะ ถ้ากดค้างแบบนี้ แต่ถ้าเป็นของ hitachi มันจะเป็น limit switch 3 ขานะครับ ซึ่งมัน ในช่วงแรกอะขามันจะแตะไป ถ้าเป็นรูนี้เนาะมันจะแตะไปที่ ขา1กับขา3นะครับ ช่วงกดสวิตช์เนี่ย มันจะแตะขา2กับขา3นะครับ ทีนี้ มันเหมือนว่า แตะสวิตช์อยู่ นะครับ ทั้งที่มันไม่ได้แตะนะ อาการตัวนี้มันเป็นได้ประมาณ กี่จุดไม่รู้ แต่ว่าที่เจอนะครับ ที่เจอบ่อยถ้าเป็นบอร์ดตัวนี้นะ ผมอะลงประเด็นไปถอดตัวรีเลย์ นะครับ อาการเนี้ย เปอร์เซ็นต์รีเลย์เสียก็มีนะครับ แล้วก็ตัวสั่งงานรีเลย์ช็อต ก็มีนะครับ แต่ว่าสำหรับบอร์ดผมว่าสำหรับบอร์ดไอตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันไม่ค่อยเสียหรอก ผมว่าลงประเด็นเอง คิดว่าเป็นในตัว เพราะว่าตัวทำบ่อยอาการเนี้ยมันจะเป็นตัวบอร์ดธรรมดา ถ้าตัวบอร์ดธรรมดาตัวอะไรนะ ตัว ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัว IC ที่สั่งงานปิดเปิดรีเลย์มันชอบช็อตนะครับ แล้วมันก็จะอาการนี่แหละ ถ้าเป็นตัวบอร์ดธรรมดานะที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็เลยถอดรีเลย์ตัวนี้มา ไม่รู้ถอดทำไมนะครับ ถอดยากด้วย นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ ก็เหมือนจะเคยเจอหลายตัวอยู่แต่ก็คือมันนานๆซ่อมทีเนาะ เนี่ยมันจะมีตัว R อยู่ข้างๆนะครับ ตัวนี้ 68K นะครับ ข้างๆเนี่ย2ตัว 68K แล้วก็ 150K หรือว่า 100K นะครับ มันแล้วแต่รุ่นเนาะ R 4ตัวเนี่ยอนุกรมกันเรียงมานี่เลยนะครับ มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งขาดนะครับ อย่างเช่นบอร์ดตัวเนี้ยตัวเนี้ยขาด R ตัวนี้ขาดตัวหลักเลย ตัวที่เสียจริงๆเลยของเครื่องตัวเนี้ยก็คือ R ตัวนี้ขาด นะครับ ไม่ตัวอื่นไม่ได้เสียเลยนะครับ ไอตัวอื่นคือรื้อ ทดสอบรื้อ test แล้วก็ลูกค้าซ่อมมาเองด้วยนะครับ ก็จะ ตัวนี้นะครับตัว R ตัวนี้ขาดทำไมตัว R ตัวนี้ขาด ตัว R ตัวเนี้ย มันอนุกรมกับตัว สวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆจริงๆมันจะต้องเอาไฟมา ก็โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าตัว R ตัวนี้ไม่ขาดอ่ะ มันตรงเนี้ยขาสามันจะแตะกันกับขาหนึ่งเนาะมันก็จะมีไฟวิ่งมาที่ขาหนึ่งแล้วก็ วิ่งผ่านตัว R ผ่านอะไรเนี่ยไปเข้าตัว MCU ตัวเช็คตัวอะไรของมันข้างในนู่นนะครับทำให้รู้ว่ามันปิดเครื่องอยู่ ทำให้รู้ว่ามันปิดเครื่องอยู่นะครับ มันก็จะไปสั่งงานพวกรีเลย์พวกนี้แหละอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้รู้ว่าปิดเครื่องอยู่ทีเนี้ย มันไม่ได้แตะไง มันไปแตะตัว1 1 3 2 3เนี่ย มันกลายเป็นว่าเหมือนเปิดเครื่องอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับทีเนี้ย แต่ว่ามันไม่ติดนะ หลักการของเขามันไม่ติดนะ คือมันต้องเปิดต้องแตะมา2 3แล้วก็เอา3มาแตะ1คืน1 3คืน มันถึงจะติด นะของ hitachi อย่างนั้นนะครับ ตรงเนี้ย แล้วรีเลย์ตัวเนี้ย มันเป็นรีเลย์คล้ายๆแบบว่า มีขาสำหรับแบบว่า จ่ายไฟปุ๊บ รีเลย์ติดแล้วค้างเลยนะไม่ใช่ดับคืนนะ คือปลดไฟออกอ่ะคือยังค้างอยู่เลย แล้วไปจ่ายไฟอีกขั้วหนึ่ง นะครับ อีกรอบหนึ่งอ่ะ มันถึงจะปลด นะครับปลดแล้วก็ปลดอย่างนั้นเลยไม่ต่อนะจนกว่าจะจ่ายไฟอีกขั้วหนึ่งเข้าไปนะครับมันถึงจะต่อนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับโดยคร่าวๆนะครับตัว บอร์ดตัวนี้เนาะ ก็ให้พอเป็นชี้เป็นแนวทางนะครับ